สวัสดีครับก็ สำหรับผู้ใช้งาน Windows สิบเอ็ด นะครับ หรือ Windows สิบ ก็ตาม ตอนนี้ก็ ถ้ามีปัญหาเรื่องการใช้หน้าต่าง CMD ที่เป็นเวอร์ชันใหม่นะ แล้วคือหน้าต่าง CMD ที่เป็นเวอร์ชันเดิมเนี่ย เวอร์ชันคลาสสิกแล้วกัน เราสามารถที่จะกดเลือกหรือกด pause หน้าต่างได้ pause code อ่ะ คือไม่ให้โค้ดเขาดำเนินการต่อนึกภาพออกไหม กด pause code ได้ ถ้าต้องการให้โค้ดเขากลับไปทำงานต่อ เราก็กดที่หน้าต่างสีดำแล้วกด enter โค้ดก็ <coughs> โค้ดก็จะเริ่มทำงานต่อขออภัย นะครับ ทีนี้มันจะมีปัญหาสำหรับใครก็ตามที่ใช้ Windows สิบเอ็ด เวอร์ชันใหม่ หรือเวอร์ชันล่าสุด แล้ว Windows ไปเลือกใช้หน้าต่าง DOS แบบใหม่ หน้าต่าง CMD แบบใหม่อะไรเงี้ย ก็ สามารถปรับแต่งได้ หรือสามารถตั้งค่าได้ใน Windows นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการ ให้เราไปที่ เมนู Start เมนูแหละ ที่เป็นรูป โลโก้ของ Windows นะครับ คลิกขวานะครับ ไปที่ Setting หลังจากนั้นไปที่นะครับ Privacy and Security นะครับ จะมีเมนูที่ชื่อว่า For Develop กดเข้าไปนะครับ เลื่อนลงมานะครับ จะเห็นคำว่า Terminal ให้เลือกเป็น Windows Console Host ตัวนี้นะครับ นะไม่ต้องให้ไม่ต้องให้ตัว Windows เขาเลือกเองนะครับ เราระบุไปเลยว่าใช้เป็น Windows Console Host ตัวนี้ เลือกแบบนี้แค่นี้เองนะครับ หน้าต่าง DOS หรือหน้าต่าง CMD ตรงนั้นอ่ะก็จะกลับมาใช้เป็นเวอร์ชันคลาสสิกแล้ว นะครับ แต่ถ้าใครได้ใช้เป็น Let Let Windows Decline ตัวนี้ แล้วหน้าต่าง CMD เป็นเวอร์ชันคลาสสิกอยู่แล้วก็ไม่ต้องไปเลือกอะไรนะ ทีนี้บางก็จะมีบางคนที่บอกว่าพี่หรือคุณลุงครับ หน้าต่างเมนูที่คุณลุงแนะนำเมื่อกี้เนี่ยในเครื่องผมไม่มี ก็เอาง่ายๆนะครับ ให้ ให้กด Windows นะครับ กดปุ่ม Windows ที่คีย์บอร์ดนะ ที่เป็นโลโก้ Windows นะครับ แล้วกด R อ่าก็จะขึ้นหน้าต่างแบบแบบนี้ขึ้นมานะครับ แล้วให้พิมพ์คำสั่ง ที่ แล้วพิมพ์คำสั่งนี้เข้าไปครับ ms นะครับ ขีด setting อ่า setting แล้วก็ ms ขีด setting นะครับ colon นะครับ develop นะครับ ตามนี้เลยกด Enter เนี่ยก็จะเข้ามาในส่วนของหน้านี้นะครับ เหมือนเดิมก็เลื่อนลงมาหาคำว่า Terminal หรือถ้ามีตัวเลือกตรงนี้ก็กดได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ตัวหน้าต่าง CMD ก็จะกลับมาเป็นแบบนี้ได้แล้ว ซึ่งสามารถกด pause ได้นะครับ กด Enter หรือเพื่อให้โค้ดทำงานต่อได้ บางทีต้องการกด pause โปรแกรมหรือกด pause หน้าต่างก็กดเอาเมาส์ไปกดเลย ก็จะขึ้น select แบบนี้นะถ้าหน้าต่าง CMD ขึ้น select อย่างนี้อยู่ แสดงว่าโค้ดกำลัง pause อยู่ หรือหยุดชั่วคราวอยู่ อยากให้โค้ดทำงานต่อกดที่หน้าต่างสีดำแล้วกด Enter ที่คีย์บอร์ดจบครับ แค่นี้เอง มาแนะนำเพียงแค่นี้ครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ